ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่องวันซับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปซื้อไอติมแท่งใหม่ เอ้ย ไม่ใช่เป็นแท่งอ่ะ มันเป็นกล่อง กล่องละ 40 บาทนะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปนะครับ งั้นเราจะไปเลย Let's go. มาครับทุกคน วันนี้ขี่มอไซค์ไปนะทุกคน มอไซค์อยู่นี่ครับ นี่ อยู่นี่นะ เดี๋ยวพาทุกคนไปร้านค้านะครับ งั้นเราอินเสิร์ตไปดูทางที่ผมถ่ายนะครับผม แล้วผมไป เอาละทุกคน ตอนนี้เราจะออกไปซื้อของ เอ้ย ซื้อไอ้ตอนนั้นที่ผมว่าจะถ่ายนะ ก็คือ เดี๋ยวรอรถไปก่อนเนาะ หาจังหวะ หาจังหวะนะ งั้นผมขออินเสิร์ตถ่ายไปหนึ่งนะ อินเสิร์ตไปเจอทางดีๆ ครับผม ไป โอเคทุกคน ซึ่งที่ผมซื้อไอ้ตัวนี้นะ ไอ้ตัวนี้นะทุกคน 40 บาท นี่ เจอแล้วทุกคน เจอแล้ว ผมเจอแล้ว เหมือนเด๊ะไหมทุกคน เหมือนเด๊ะเลย จักบาทครับ 40 เนาะ แล้วทุกคน ขอจ่ายเงินแป๊บ ขอบคุณครับ ซึ่งที่ผมซื้อนะครับ น่าจะเป็นแบบไอ้ Choc Choc เนี่ยแหละ ลืมแล้ว ไปทุกคน ไปเจอกันที่บ้านครับ ผมแบกมานะ เกือบตุยแล้วไง เกือบตุยแล้ว ถึงบ้านแล้ว โอเค ดับรถ เจอกันในบ้านครับ นี่ผมจะมาลองชิมกันนะ แล้วผมจะมาลองชิมมาจาก เอาเลย เปิดไม่ออก เดี๋ยวขออนุญาตนะทุกคน ว้าว ยัง ต้องแกะนะทุกคน ต้องแกะ เฮ้ย ช้อนปิว ต้องแกะตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหม ว้าว น่ากินมากทุกคน น่ากินเลย เนี่ย ทุกคนดู ผมชอบกินแบบแนวนี้นะ อร่อยมาก ยังไม่ได้ชิมก็บอกว่าอร่อยนะ นี่ทุกคน ปึ๊บ ส่วนไอ้ตัวนี้นะไอ้ประมาณช็อก อ๋อ Choc Choc chip ทุกคนไปซื้อกันได้ครับ อยู่สาขาทั่วไปนะครับผม สาขาทั่วไป ผมคือแบบผมพูดไม่ค่อยเก่งนะ คือผมพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ลองชิมกัน ว้าว ชิมเล็กๆก่อน ใช้ได้คุณ อร่อยมาก มีความช็อกโกแลตเข้มข้นมากเลยทุกคน ผมชอบกินแนวนี้นะ ผมก็ชอบเลย ตึ๊บ อร่อยมาก อยากให้ทุกคนดูครับ ทุกคนดู เฮ้ย นี่นะ ไม่ใช่ละ นี่ที่ผมกินอะ ตัวนี้ ตัวนี้นะทุกคน เดี๋ยวหันหน้า ตัวนี้อร่อย เดี๋ยวลองชิมให้ดูนะ บอกเลยทุกคน อร่อยมาก อร่อย Choc Choc chip อร่อยมาก เข้มข้นมากทุกคน มันเข้มข้นมากเลยนะ โอเค อันนี้นะทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องผมนะครับ ช่องวันซับนะครับ เอ้ย นั่นอยู่ไหน วันซับนะครับ เจอกันครับ บาย เกลือกันนะ โอเค ไปทางเบียร์แล้ว